ไอ้หน้าหีประยุทธ์มึงฟังกูนะ ฟังให้ดีๆ ไอ้สัตว์ ถ้ากูเป็นลูกเป็นเมียมึงนะ ถ้ากูใช้นามสกุล จันโอชาเมื่อไหร่นะ กูจะเอาหน้าน่ะไปซุกหีกะหรี่ดีกว่า ยังได้เงิน ไอ้หน้าหนังหี ต่อไปมึงจะเอาหน้ามึงไว้ไหน ไอ้ตระกูลจันโอชาน่ะ ไอ้สัตว์ ไม่มีใครเขากลัวมึงแล้วไอ้เหี้ย มึงรู้จักมั่งไหมว่าตายรายวันน่ะไอ้หน้าหนังหี บริหารบ้านเมืองหัวควายไอ้สัตว์ มึงเอาแต่จับประชาชน มึงเอาแต่จับเด็ก ไอ้สัตว์ใครเห็นต่างมึงไม่ได้ เขาออกไปขอวัคซีนมึงก็เอาแก๊ปน้ำตาให้เขาแดกไอ้หน้าหี มึงอย่ามาขอชีวิตกับพวกกูนะ กูจะเอาน้ำหีให้แดกไอ้หน้าหนังหี มึงจำไว้ไอ้สัตว์ มึงรู้ไหมว่าประชาชนนะเขาคับแค้นใจขนาดไหน ไม่ว่านักร้องก็ตาย ไม่ว่าดาราก็ตาย ไม่ว่าคาราโอเกะก็ตาย ไอ้หน้าหยีกะหรี่ยังหาเงินไม่ได้เลยไอ้สัตว์ มึงไปมึงเป็นนายกหัวควายอะไร ไอ้หน้าหนังหีเออแม่งขนาดกะหรี่อดตายเนี่ยมึงจะทำยังไง ไอ้สัตว์ ประเทศไหนเขามีไอ้หน้าหี มึงทำไมไม่ดูรอบบ้านรอบเมืองเขามั่งไอ้สัตว์ ทุกวันนี้ไม่มีใครเขากลัวมึงแล้ว ไอ้หน้าหีเอาหน้ามึงเอาไปซุกหีซะ กูอยากจะรู้ว่าพี่น้องมึงพ่อแม่มึงพี่ป้านะอาลูกหลานมึงอ่ะ มันทำไมหน้าด้านเหมือนมึงวะไอ้สัตว์ มึงเคยมีมั่งไหมมาดูแลประชาชนเนี่ย ไอ้เหี้ยทำให้เขาอดตาย มีลูก พ่อแม่ตายลูกก็ต้องกำพร้า เออ ถ้ามีผัวมีเมียเมียตาย ผัวก็ลำบากต้องเลี้ยงลูกไอ้สัตว์ ถ้าผัวตาย เมียก็ลำบากไอ้เหี้ยเพราะขายหีไม่ได้ เออ ไอ้สัตว์สมัยก่อนยังหีขายได้นะ สมัยไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยหีขายไม่ได้ ไอ้เหี้ยติดโควิดกันหมด แถวลาดดำเนินน่ะไอ้หน้าหีเคยเอาหน้าไปถลายดูมั่งไหมไอ้สัตว์ รู้ไหมไอ้เหี้ยเอาหน้าไปถลายหีกะหรี่นะไอ้หน้าส้นตีนกูเนี่ยไม่อยากจะด่ามึงนะไอ้หน้าหีเออมึงรู้ไหมว่าเวลาเนี้ยถ้ามึงเลี้ยงคนให้เป็นนายนะเขาก็ไม่ออกมาด่ามามาไล่มึงหรอกนี่มึงเลี้ยงคนให้เป็นโจรไอ้เหี้ยคนเราไม่มีแดกมันก็ต้องเป็นโจร ใครจะอยากเป็นโจรไอ้เหี้ยแต่มึงบังคับเขาไอ้สัสแล้วก็ไอ้พ พวกตำรวจพวกทหารเหมือนกัน มึงอย่าคิดว่ามึงมียศมีตำแหน่ง ถือกฎหมายไว้ในมือมึง มึงจะมารังแกพวกกูเนี่ยไม่ได้แล้วนะ มึงจำไว้ ทุกวันนี้ที่มึงแดกแดกกันเนี่ยเงินเดือนพวกมึงเนี่ย น้ำหีพวกกูทั้งนั้น มึงจำไว้ มึงอย่ามากัดพวกกู มึงหัดเกียมเนื้อเกียมตัวมั่ง มึงระวัง กูอยากรู้นะไอ้ประยุทธ์มันจะคุ้มกันเมียมึงได้ไหมลูกมึงได้ไหมไอ้สัตว์มึงอย่าคิดว่ามึงมีกฎหมายนะ เพราะกฎหมายขี้หีนี่ไม่มีใครเขากลัวแล้ว ไอ้เหี้ยคำก็จับสองคำก็จับ ไอ้หน้าหีมาจับหีเหี่ยวๆนี่